สวัสดีค่ะ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วเนาะ วันนี้พี่นาก็เข้ามาอยู่กับ ลูกสมุนนะคะ มาดูเจ้ากาแฟนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะท้องนี้ กาแฟ ลาเต้คาปูมานี่ลูกมา พี่นาเข้ามาอยู่ในคอกกับเขา <laughs> มีฟางค่ะ มีฟางอุ่นๆ เมื่อเช้าก็ อ่า เก็บ ฝักกระถินแก่ๆนะคะก็ชอบ พวกนี้ก็ชอบกินฝักกระถินแก่ๆนะคะ ก็เก็บมาให้เขาอืมอืม อืม <laughs> คาปู ไอ้คาปู ไอ้ตัวกลม ตัวอ้วนกลมเชียวคาปู อ้วนนะคาปูนะ คงไม่ใช่ท้องนะ เหมือนกับท้องก็จะเหมือน ท้องหรือเปล่า ไม่น่าท้อง อ้วนมากกว่า ไม่ใช่แอบไปจิ๊บจิ๊บกันนะ อือหือ ตัวนี้พี่นาสงสัยนะคะว่าเขาท้องหรือเปล่า แต่ไม่น่าจะท้องนะคะ เพราะว่า เอ่อ อ่า เพราะว่าเขายังสาวอยู่เนาะ มอง มองไม่ค่อยรู้ค่ะ ไม่น่าท้อง <laughs> แต่กาแฟนี่ท้องแน่นอนค่ะนี่กาแฟ กาแฟท้องแน่นอนเลย <laughs> กาแฟท้องแน่นอน <laughs> ไอ้ลาเต้ นะคะ พี่นาเข้ามานั่งเล่นกับลูกสมุนเนาะ มานี่เลยลาเต้ มาหายาย มาหายายเร็วๆ เห็นไหมเนี่ยอะไรเนี่ย เห็นกล้องไหมลูกเนี่ย เห็นเปล่า เฮ้ย เฮ้ย <laughs> อืม อืม <laughs> กาแฟ กาแฟมานี่ที่โลก <laughs> เสร็จเพิ่งจะเสร็จงานจากในไร่ในสวนนะคะ ไปรดน้ำต้นไม้แล้วก็ไปตัดแต่งกิ่งไม้นะคะ แล้วก็เข้ามาเล่นกับบรรดาสมุนของพี่นาเนาะ แต่ละตัวนะ ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย อย่ากัด ดูดูกาแฟ กาแฟเขากัดเสื้อพี่นา เป็นไงบ้างลูก เป็นไงบ้างท้องเนี่ย ท้องเนี่ย ไอ้กับ ลาเต้ ไอ้ลาเต้ดึงหมวก นี่ เป็นไงบ้างลูก ใกล้เต็มทีแล้วนะคะ ท้องลดแล้วนะคะ ดูดูดู มา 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 <laughs> น่ารักค่ะ เขาน่ารักค่ะ เขาแสนรู้ อ่า น้องแพะก็เหมือน เหมือนน้องหมาเนี่ยค่ะ อือหือ อื้อหือ ก็เหมือนน้องหมาอีกสองตัวนะ อีกสองตัวก็ชะเง้อชะแงอยู่นั่น ไม่เอา โอ้ย <laughs> เยะมาจิมาจิมาจิจะทุ่มยายเหรอจะทุ่มยายเหรอลาเต้ลาเต้ทุ่มยายเหรอทุ่มยายเหรอหืม จะทุ่มยายใช่ไหม หืม อืมเห็นไม่ได้เนี่ยตัวเนี้ยตัวนี้ร้ายนะเนี่ยที่ร้องแม่แม่แม่ตัวนี้ร้ายมากเลยนะเขาจะทุ่มพี่นานะเห็นไหมนะ <laughs> จ้ะก็พามาชมความน่ารักเนาะว่ามาดูใกล้ๆเขาก็ไม่ไม่อะไรดูที่เขาจะดึงหมวกพี่นาก็ มาดูกาแฟใกล้ๆว่าท้องใหญ่ขนาดไหนแล้วนี่ไอ้เจ้าลาเต้เอ็งจะเป็นแพะหัวเน่าเนี่ยเอ็งรู้ตัวไหม รู้ตัวไหมไอ้แพะหัวเน่า จ้ะพี่นาก็พามาชมเนาะข้างในนี้พี่นาก็อ่าใส่ฟางไว้เขานี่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 กำไลคอหลุดแล้วน่ะยายเห็นกำไลคอเราหยุดนู่นแล้วน่ะกำไลคออยู่นู่นแล้ว เดี๋ยวใส่กำไลคอให้ ดื้อดื้อมากเลยนะตัวนี้เขาสีเหมือนม้านะเนี่ย กาแฟอย่าดึงหมวกยายลูกกาแฟ กาแฟเอ้ยจ้ะพี่นาก็พามาชมความน่ารักของน้องแพะเนาะ แล้วพบกับพี่นาใหม่นะคะหมดแล้วดึงหมวกพี่นากันหมดแล้ว <laughs> ดึงหมวกกันใหญ่เลย แล้วพบกับพี่นาใหม่นะคะ กาแฟ <laughs> ดึงได้ที่ไหนแล้วหมวกยายอ่ะ <laughs> เดี๋ยวพบกับพี่นาบ้านสวนฟาร์มใหม่นะคะวุ่นวายไปหมดเลยนะคะเนี่ย สวัสดีค่ะ